ทุกคนคะเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ค่ะเราจะสามารถซื้อยาสามัญประจำบ้านเนี่ยได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปร้านขายยาเนาะรวมถึงว่าเราจะสามารถเป็นเจ้าของร้านยาได้โดยที่เราไม่ได้มีอาชีพเป็นเภสัชกรอีกด้วยค่ะซึ่งถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางบริษัท JSP กับบริษัท MEDIS Corporation จำกัดเนี่ยเขาได้ร่วมมือกันออกแพลตฟอร์มจำหน่ายยาสามัญประจำบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านตู้ระบบขายยาอัตโนมัติซึ่งได้เปิดตัวโมเดลแฟรนไชส์แล้วก็เตรียมที่จะขายแฟรนไชส์ตู้ขายยาสามัญประจำบ้านอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วยซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยเนาะกับความร่วมมือของ MEDIS กับ JSP อะค่ะที่ได้นำยาสามัญประจำบ้านกับเทคโนโลยีเนี่ยมารวมกันเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้าถึงยาสามัญประจำบ้านได้มากยิ่งขึ้นค่ะส่วนถ้าใครอะค่ะที่อยากจะมีร้านขายยาอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นของตัวเองก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปค่ะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเจ้าของร้านยาเนี่ยได้มาซื้อเจ้าตู้ตัวนี้ค่ะไปลองติดตั้งก่อนทุกคนทั่วประเทศเนาะโดยคาดว่าจะเปิดการขายแฟรนไชส์ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก นี้เนาะที่เมืองทองธานีณงานประชุมใหญ่สมาคมร้านขายยาซึ่งคาดว่าจะมีผู้ประกอบการร้านขายยาเนี่ยเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน รายกันเลยทีเดียวค่ะ